เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขยับไปต่อที่โคราชเมืองย่าโมกันหน่อยนะคะพาไปที่วัดหนองซำมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นหนุ่มคลุ้มคลั่งพี่คิงเขาเข้าไปในวัด
อืม ฮะ
ไปพร้อมกับมีดเสร็จแล้วก็ใช้อาวุธมีดนะคะคุณผู้ชมไล่ฟันคอย่าโมที่เป็นรูปปั้นย่าโมจนโอ้โหเกือบคอขาดเลยนะคะสุดท้ายไม่รอดพระช่วยกันจับไว้ดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
อุ้ย
จับไว้จับไว้ มัดเลยมัดเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย มัดเลยมันงอมแล้วมัดเลย พอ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  จับไว้จับไว้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จะตายก่อน มันจะตาย จับเลยจับเลย มัด เสียงมาพูดเสียงมาน ายมาคนอาวุธนาย เอานี่เอามาแล้วนี่ คนหายอีกไงคนอีกไง ผมไม่เอา เอาผมเอาสิเอาผม
โอ้โหพี่คิงดูสิคะ
อุ้ย คนมามุงดูกันเยอะมากโอ้โหแล้วหลวงพี่หลวงพ่อคือซัดทั้งพระเหลืองเลยเหรอฮะ
ใช่กระทืบเตะเลยอะค่ะโอ้ทนไม่ไหวเหมือนกันกว่าตำรวจจะมานะคะหลวงพี่ก็เหลืออดเตะไปทีนึงหนุ่มคลั่งนี่ค่ะคุณผู้ชมบุกเข้ามาในวัดนะคะด้วยท่าทางที่โหน่ากลัวมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นวินาทีที่พระลูกวัดนะคะแล้วก็ชาวบ้านค่ะช่วยกันล้อมจับชายคุ้มคลั่งคนนี้เอาไว้หลังจากที่เหิมเกลิมยิ่งนักพกมีดพกขวานพกเหล็กแหลมเข้าไปในวัดหนองซำในพื้นที่ห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วไปฟันคอย่าโมฟันรูปปั้นต่างๆที่ชาวบ้านเขาเคารพศรัทธา
โอ้ย
ทีนี้คุณผู้ชมนาทีบุกจับเนี่ยคือเกิดขึ้นวันที่16พฤษภาคมใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวชมพู่พาย้อนกลับไปก่อนหน้านี้1วันหน่อยคือ15พฤษภาคมช่วง5 โมงเย็นเนี่ยค่ะคลิปนี้กลางวันนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะผู้ชายคนนี้หนุ่มคุ้มคลั่งสวมชุดลายพรางแขนสั้นกางเกงขายาวสวมรองเท้าสีดำเป็นลายพรางทหารสวมแก๊ปหมวกแก๊ปด้วยพร้อมกับอาวุธค่ะเดินเข้ามาภายในวัดนะคะแล้วก็มาข่มขู่จะฆ่าเจ้าอาวาส หาว่าเจ้าอาวาสเนี่ยทำครอบครัวเขาแตกแยก หาว่าเจ้าอาวาสทำคุณไสยใส่ครอบครัวเขาโมโหจัดค่ะเนี่ยยืนกลางอยู่กลางวัดนะคะก่อนที่จะมีการพยายามเข้าไปในกุฏิพระแต่ว่าไม่สำเร็จ จากนั้นคุณผู้ชมรู้ไหมคะหนุ่มคลั่งคนนี้เขาได้มีการใช้มีดขอที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยไปฟันคอย่าโมบริเวณหน้ากุฏิเนี่ยค่ะสภาพย่าโมท่านก็บาดเจ็บนะคะไอเศษปุดอีนปูนอะไรต่างๆก็แตกไปหมดขณะเดียวกันมีการฟันคอรูปปั้นปู่ตาในศาลปู่ตาเจ้าบ้านแล้วก็ผลักจนปู่ตาล้มคอขาดเลยค่ะก่อนที่พระแล้วก็ในส่วนของชาวบ้านจะช่วยกันจับกุมตัวเอาไว้ได้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนชาวบ้านที่เขาเลื่อมใสศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โกรธมากโกรธมากเลยว่าหนุ่มคลั่งเนี่ยคนก่อเหตุทำแบบนี้ได้ยังไงจนกระทั่งนำมาสู่การจับกุมนะคะและชาวบ้านให้ข้อมูลด้วยว่าที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มคลั่งคนนี้นะคะเข้าออกวัดอยู่เรื่อยๆแหละชอบมาขอข้าวขอน้ำที่วัดกินมาอยู่มากินมานอนเป็นประจำแบบนี้ค่ะแต่ว่าพักหลังเนี่ยมีพฤติกรรมติดยาบ้า เสพยางอมแงมจนสุดท้ายชาวบ้านพระลูกวัดแล้วก็เจ้าอาวาสก็เริ่มไม่ค่อยเมตตาสักเท่าไหร่เพราะว่ามีพฤติกรรมติดยาแถมยังกล่าวหาด้วยว่าเจ้าอาวาสทำคุณไสยใส่ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าคงไม่จริงหรอกนะคะคงเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของยาเสพติดแล้วก็คงหลอนไปเองเบื้องต้นหลังจากมีการจับกุมตัวได้ได้คุมตัวไปที่สภ.ห้วยแถลงนะคะแล้วก็มีการแจ้งความเรื่องคดีเนี่ยหลายข้อหาส่วนนี้คือของกลางที่เขาใช้ก่อเหตุมีการแจ้งข้อหาหลายข้อหาเลยนะคะแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหแต่ละอย่างของมีคมทั้งนั้นเลยฮะ